สวัสดีครับผม เราอยู่กันที่บ้านไซทองตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ งานบวชอ้อ กระตรึมจบแล้วบ่ ฮะสวัสดีจ้า
ครับ
อ้อ
โทนต่อครับ
ลาลิงเดี๋ยวจ้ะ
ปราดจับเฮ้ยมัน
สวัสดีครับ
โอ้ปราด ปราดชัยจอบเฮ้ย
ที่ปรัชปรัชชัย
จับเฮ้ย
เออจับจับจับโต๊ะปราดชัยจิ้สดับนะ
จับเอ้ย เนี่ย
เด็ดเดล
อิเล็กโทนน้อง
ลิกโทนต่อ
ลิงโฮลามูจ้ะ
เป็นเคย
ปราดชัยจับเฮ้ยบาด
นี่เริ่มมาทุ่มอิเล็กโทนเป็น
อีปราดชัยมันจอกสดับที่เด็ดเดล
จับเหลือส จับเหลือสลุย
หืม
ลือลือสเลงมันแล้วก็จิ้ลจอพิรถ
นู่
ลือกระตรึมปราดชัยมันจ่อเลย
เบื่อ
เบื่อ
มัดเบื่อละ
เบื่อเคยดามุเด็ดเดล
เมียนฟอง
ที่บ บตกรึเสียงมันเฮารัวเต้
ระเด่นระเด่น
เออ
สะเดยจึงไม่จึงไอ้มิ้น สู้ตะรัวสะเดยจองดะบึกมัดกรึมัด ลองยุ่มไปตะยั่วตะยั่วโอ้มันอ่ะ ว่าเมียสะเดยติ้ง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 โอ้มันเด้
เออ โมสังกีนะคลังเลย
แบบถ้ากรึเนี่ยเสียง เออโอ้ยเด้บาดโอ้ยเด้
คือดีไอ้ปักลิงมอกเนาะ ไม่เนี่ย
อ๋ออยู่กระทู้บ้านตอนนี้นากระทู้เด้อ
เออเห็นนาดินดิน วันนี้ก็ลงชุดใหญ่เลยบอก
ครับ
ชุดใหญ่ของ jssound ครับโอ้มันก็ตูรูดมวยหมูแล้วก็เทียหมดเลย โอ้ โอ้อีลกีจะนับเลยปาจอนอีลกีจะนับเลยตู้รูดมวยหมูหมดนี่นะ
ตู้นี่มัน เจ้าเจ้าไอ้เว้ยดำโน่บอกนี่ก็เลยเบอร์ติดเบอร์แล้วก็โมได้เดียว
โอ้ต้องปรับ
ต้องดะจึง
จันเจ้าเอ้ยจันเจ้าเอาไป
บาท
modify ใหม่เด้อนี่ตู้เจ้านี่ มากี่ใบวะทั้งหมดเลยดินี่ ปาจน ต้องไปใส่ให้เขาใส่ลิ้นให้ใหม่ไป
ลิน
มันเดินเนี่ยตู้มันเดิน
เบอร์เบอร์นี่ก็มาทางดะจึง
เออก็ได้
มันทำมันเหมือนเหมือนตู้พีเอ็นอ่ะ
เออก็ได้ดิ แก้ปัญหาเอา
แก้ปัญหาในในเจเมอร์
โอ้ แต่สายตู้แกเดินนี่นะ เอา เดี๋ยวหาโกหกด้วยแต่สายตู้แกเดินมาข้างหน้านี่ สายเสมอดูแลด้วย วันนี้ลงอ่า สิบสองใบครับก็ทั้งหมดของเขาก็สิบสองใบนี่แหละนะครับซับเบสครับเป็น เอฟ ยี่สิบหก เอ เอ ที ครับเสียงกลางก็ วี เอ ครับ Vision Audio ครับ บี สิบสอง ครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองใบครับ สิบสองคูณสิบสอง ครับ สวยงาม วันนี้ฝั่งนี้ก็อิเล็กโทรนต่อเนาะ
อิเล็กโทรนครับฝั่งนั้นรถแห่มงคลสาว
ฝั่งโน้นรถแห่เอาเอา จวลเนียให้รุ่นเรีย อันนี้ก็แต่ก่อนแผ่นดินไหวใช่ไหม
บ้าน
สี่สามปีที่แล้ว
ครับแต่ก่อน
ถูกไหมสามหรือสี่
สาม แต่มันก่อนนั้นตอนตอนพี่ถ่ายมาสี่ปีเนาะแต่มัน
สี่ปี
แต่มันก่อนนั้นประมาณสองปีอะ
เออ ตอนนั้นชุดนั้นเป็นแผ่นดินไหว
แต่แต่ผม ผมเดินตาม ผมว่าน้องเมืองกระชัด
อืม
ร่างทรงเนาะ
อืม
ประมาณ ปีสองปีนี่แหละ
อืม
ครับก่อนแต่มีชุดเล็กสองคูณสอง
อืม
เดินตาม
แล้วก็มาชุดแผ่นดินไหวตอนนั้นก็กี่ใบแปดใบ
แปดใบแล้วก็สิบสอง
แปดแล้วก็สิบสอง
แล้วก็โละ
โลออกแล้วก็มาเป็นชุดนี้
โละไปใช้ใช้ชุดนี้
ชุดนี้ก็ได้มาจากทีมงานของอาเสมบอก
ของของ อ้ำเป็นปรัชชัยนี่แหละครับพอซื้อมา เขาก็ เล่นด้วยนี่ด้วยไม่มีคนดูแลเลยขาย
เอาก็เลยขาย
ครับผม
เราก็เลยซื้อต่อ
ครับมามาฟังนี่ชอบชอบเสียง
อืม
ลึกลึกลึกดี
ก็เลยเอาเอาเป็น
ครับ
เอ เอส ที เอ เอฟ ยี่สิบหก มาใช้งานครับผม
ครับ แล้ว
ชุดนี้ก็เป็นทั้งเครื่องไฟแล้วก็เป็นดนตรีสด
ได้ครับ
แยกข้างละหกใบเนาะเบส
ห้าละหกใบครับ
เสียงกลางก็ข้างละหกไหม
เอ๊ะ เอ๊ะทีนี้มันมีชุดใหญ่รับแล้วครับชุดใหญ่
เอามีมีชุดใหญ่กี่ใบ
ครับเพราะว่าลุงเจียงเขามีนโยบายชุดใหญ่แล้ว
อ๋อ ลุงเจียมมีนโยบายชุดใหญ่แล้ว
<laughs> ครับ
แสดงว่า
ก็คุยกันได้
เสียงกลางข้างละ
ข้างละสิบ
ข้างละสิบ
ครับถ้ามีข้างละสองก็ได้ครับ
เอาแล้วตู้เบสล่ะโล
ตู้เบสโลก็มีมีของทีมงานสเปรย์อยู่ครับ
อ๋อ
ครับ
ข้างละสิบสองก็ได้
ใช่ครับ
เออเอาแต่ถ้ามันข้างละสิบสองมันก็ต้องอัพขึ้นเลยอ๋อนุแดนเซอร์โมคอบอก
ครับ up up ราคาขึ้นครับ
อันนี้รับงานเท่าไหร่นี่เครื่องไฟ
เครื่องไฟชุดนี้ถ้าในหมู่บ้านเจ็ดพันห้าครับ
ในหมู่บ้านเจ็ดพันห้าเสร็จงานหรือว่า
ครับ เสร็จงานครับเสร็จงานคือ
เสร็จงานเจ็ดพันห้า
คือทีนี้คือสองคืนสามวันนะครับ
เออสองคืนสามวัน
ครับ
ก็คือชุดนี้เลย
แต่ถ้าตามถ้าถ้าระยะทางไกลก็บวกค่าน้ำมัน ตามระยะทางครับ
เริ่มต้นที่เจ็ดพันห้า
ครับผมเริ่มต้นที่เจ็ดพันห้า
ว่าง่ายๆอันนู้นรถหรอรถแดนเซอร์บอก
นี่ครับคนคนจ้าง โอ้
ก็เนี่ยตามนี้ครับเจ็ดพันห้าเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นที่เจ็ดพันห้าก็ดูเอาตู้เบสโลสิบสองใบแล้วก็เสียงกลางสิบสองใบครับผมไฟหลัก
ครับ ไฟไฟหลังนี่คือน้องบอกว่าแค่นี้แหละแต่แต่ผมมีมียี่สิบกว่าหลัก
มียี่สิบกว่าหลักไฟเต็นท์
ครับ ครับไฟเต็นท์ก็มีมีพร้อมครับ
ไฟเต็นท์ก็มี อืม ฝั่งนู้นเครื่องใคร
ของของพ่อพ่อนาคมาจากสระแก้วที่เขาจ้างรถแห่บางคนอ่ะมาด้วยครับ
อ๋อ
เขาเขา บ้านผมก็ว่ารถแห่มาจากสระแก้วเลย
<laughs> เดี๋ยวมาพักมาดู power ก่อน power ก็วางไว้ตรงนี้โอ้สวยงามเลย
ครับ อันนี้ พาเรามาดู สาย
เอาเปลี่ยนสายใหม่แล้วบ่
ใช่ครับ
เอามา สายมา
สายครับ ซี เอ็ม เบอร์เบอร์สี่เนาะ
เบอร์สี่แล้ว
ครับ
อันนี้แยกสามทางหรือสองทาง
สองทาง
สองทาง
ครับ
ใช้กี่เส้น
ใช้สามเส้นสิบสองใบ
สามเส้นสิบสองใบเอ่อเส้นเส้นหนึ่งมันใช้อ่าสี่ใบเนาะ
ครับ
ก็มันก็มันมีสี่คอ
ก็เป็นสี่สี่คอเบอร์สี่ครับ
ใช่ไหม เออก็ใช้สามสามเส้นถูกแล้ว
ทั้งเบสทั้งกลางผมเปลี่ยนหมดเลยครับ
เปลี่ยนหมดแล้ว
ครับ
เบสใช้เบอร์
เบอร์สี่เบอร์สี่เหมือนกัน
อ่า
ก็นโยบายวิแซมโบตัน
<laughs> เอออะไรที่มันดีเราก็ปรับปรุงไป
ครับ
เพื่อคุณภาพเสียงที่เราอยากได้นะ
ครับ
Power ก็ใช้แค่สี่แท่น
ครับต่อไปผมว่าจะเอามาขับโลอีกแท่นหนึ่งเพราะให้มันเป็นที่สี่โอห์มทั้งหมด
อืม
ครับ
เอาตอนนี้มัน channel ละสามเนาะ
ใช่ครับมันสองจุดหกหกอยู่
เออต้องหามาอีกแท่นหนึ่ง
ครับ
มาอีกแท่นหนึ่งเดี๋ยวทำยังไงมันจะสวยวะ
นั่นแหละผมผมว่า
เพราะมันดูเขินๆไปนะ
จะยัด จะยัดมอนิ power monitor ด้วยกันไหมผมก็ยังคิดอยู่
เออหา power monitor มาไว้ด้วยกัน
ครับ
ไม่เราจัดใหม่ก็ได้
ใช่
เอาใช่ไหมเดี๋ยวจุดจุดจุดเออทำแบบนั้นก็ได้มันจะได้เป็นหก
ครับ
สาม rack
ใช่สามเลยครับ
สวยเลย
คิดอยู่ครับ
ตรงนู้นก็ไม่มีอะไรหรอกก็มีแค่ mix เนาะ
ครับ
ส่วนตรงนี้ก็นี่ไง
power ครับ
controller ก็อยู่นี่เลยดี
อยู่นี่ครับ
ของมาแล้วนี่ก็อยู่นี่ทำไมไม่จับใส่
ก็เดินแค่
rack
ก็ก็ใส่ครับตอนนี้มันฉุกเฉินครับ
อ๋อ
พอดีผมผมเพิ่งเพิ่งมาเปลี่ยนสายทีนี้สายมันสั้น
เออ
ผมก็เลยเอามาวางตรงนี้ก่อนแล้วก็เดินไปทางนั้นเอาสายสัญญาณเดินไปทางนั้นสองเส้น
เออ เปิดเพลงได้ไหมนี่
ได้ได้ครับ
เอ้านิ่งออนไอของใครดีโอ้เบอร์นิ่งออนจะได้กินข้างเยอะอะฮะ
ได้ ไม่มีอะไรหรอกมั้งก็ก็
อากระเตรียมงานบวชหน่อยสิ
อ่าช่วงนี้งอนจรานะ
อ๋อครูลีหรือไง
លីទៅហើយបាទ
โนตาลีจอติดจ้ะ
នៅចាំមើលគេបាទ
อีลีของกีแต่ก็ได้จ้ะ
มันบวช
มาเล่นตรงนี้เลยเนาะ
ครับเริ่ม
โย้ยเที่ยวนี่ก็เป็น เอ็กซ์ สามสองแรกครับมางานบวชเลยนะ
เปิดนี่นะครับ
อืมมามาฟังชุดนี้ครับ
ช้าเชิบเชิบ บายมันจ អូគ្រឿងករនដេងកយា เกยลือบองใหญ่ข้าพระบางโจลบู ประบองมันปราบเนียงมันเคยนอปันตู ข้าพระนี้บองโจลบู เนียงหนึ่งช่วยบอนสร้างกุศล เธอบอนพองบอง พองคณีเจียนี เนียงไสรสมปเตียพองคณี เจียทำไม เจียนี่มันบานชมนังบางกองไห้ เนียงสมชมเจียทำไม อ่อยบองหนึ่งสรยบ้านโนชมคณี บางโจรบูเต้า สามอยบองแดงประสา เนียงมันเคยทา คอมบู คอมมารี เนียงโนข้างกราวดังจูนจังหันจูนเพนอ่อยบอกคอมบู คอมรีน บูเดลเมนเตนเนเน บอ បងចូលបូទៅ សាមអើយបងដេញប្រសា នាងមិនឃើញថា ខំបូខំម៉ារី នាងនៅខាងក្រៅដងជូនចង្ហាន់ជូនភេនអើយបងខំបូ ខំរីនបូនៅមែនទេ เนเน បង ចាចា
เอา พอเฮ้ย ไปให้สดับมาเพลงมาหน่อย
ไอ้เจ้ากี นี่พอ
เออเดี๋ยวให้ฝั่งนู้นเขาเรียกขวัญ
ครับ
บวชสองนาคบอก
ครับติดกัน
สองบ้าน ติดกันเลย
ติดกันเลยครับก็ประมาณสามสามบ้านนับหนึ่งสองสามก็ถึงบ้านอีกนั่งอีกคน
อืม เดี๋ยว เราเดี๋ยวมาถ่ายกันตรึมฝั่งนี้ดีกว่า กันตรึมฝั่งนี้มีใครมาบ้างนะ
มีจ่าเวลาซีดี
เออ
แล้วก็อาจารย์ประชัย
ใครอีก
ประชัยแล้วก็พวกน้องๆกาโดน
อ๋อเอออ่ะ
ครับก็ บาเลตี้ก็จะเป็นพี่หนึ่งหนึ่งฤทัย
หนึ่งฤทัยใช่ไหม
ใจสอนครับ
อาจารย์อูอิเล็กโทน
ใช่ครับอาจารย์
จากวังหิน
ใช่ครับ
เฮ้ยคนนี้สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับ
เดี๋ยวรอฟังครับผมนะฮะ โอ้เสียงใสมากเลยตั้งแต่เปลี่ยน เปลี่ยนระบบใหม่นะครับก็ถือว่าเปลี่ยนระบบใหม่เนาะเจ็ดพันห้าร้อยสำหรับเครื่องไฟในงานครับผมก็เริ่มต้นแต่ถ้าไกลก็บวก
ครับ ครับถ้าถ้ามันเป็นถ้าเป็นคืน คืนหนึ่งก็ห้าพันห้าครับ
ถ้าเป็นคืนนะ
ครับ
คืนก็
เมื่อ
คืนเดียว
คืน คืนนี้ประมาณเปิดประมาณบ่ายไปถึงเช้าประมาณเที่ยง
อ่า
ครับ
อ่า เราจะมีให้เลือก
ครับถ้าชุดนี้ครับถ้าแปดคูณแปดมันก็ก็จะลด
ลดลง
ครับ
เออเอา ก็ดนตรีสดก็รับครับผมทุกวันนี้อุปกรณ์อะไรครบหมดแล้วครับผมนะครบหมดแล้ว
ครบครับ เหลือเหลือแค่ตู้อีก สี่ใบ
อ๋ออ่ะ
ครับก็ก็ตอนนี้
ตู้เบสเหรอ
ครับมีมีแผนอยู่กับตู้เบสสี่ใบเพราะว่าตอนนี้
โอเค ค่อยๆ
พูดตรงๆเลยนะว่าว่าเบสมันสู้สู้สู้กลางไม่ได้
อืม
ครับ
กลางมันจัดกว่า
ครับมัน
ก็เดี๋ยวน้องเขาจะเพิ่มเพิ่มปริมาณไปอีกแล้วกันตู้เบสเพิ่มไปอีกสี่ใบ
มันเวลา เพิ่มเป็น ค่าละแปด ใช่
เป็นข้างละแปดเนาะ
ค่าละแปดครับ
เออเอาโอเคฝากไว้ด้วยแล้วกัน jssound บ้าน
ครับ บ้านไทรทอง
สายทองตำบล
ตำบลลำดวน
ลำดวนครับ
อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เอาเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งสี่เก้าสี่สามศูนย์ครับ
Facebook ก็
สุทธิศักดิ์พระนิรัมย์ภาษาอังกฤษ
ครับผมนะ
ครับ
หรือไม่ก็ติดต่อตามนั้นแหละ
ครับ
อ่ะอยากได้เครื่องเสียงเครื่องไฟในงานก็ติดต่อมา
ครับ
หรือเป็น อยากได้เวทีดนตรีก็ติดต่อมาเนาะ
ได้ ได้ครับ
รับทุกรูปแบบแล้วทุกวันนี้ครบวงจร
ทุกรูปแบบ ครับ
jssound ครับผมนะขอบคุณมากครับ